มาพร้อมกันแบบนี้เลยครับ นี่ ปลานิลครับ ฝนสิตกห่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเก็บของไม่ทัน ฝากไว้ก่อน ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ชมผลงานก่อนนะ ดูครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังชมช่องศักดา channel ครับ วันนี้พบกันวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2565 ครับ ภารกิจวันนี้ก็ทำงานครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับนะครับจากชลบุรีนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 10:15 น.นะครับ วันนี้เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ก็จะพาพี่น้องนะครับ ที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับ ก็จะไปออกหมายนะครับ วันนี้ตั้งใจไว้ว่านะครับว่าจะดูที่คลองใหม่สุขุมวิทนะครับคลองสุขุมวิทนะครับเขาเรียกว่าคลองใหม่นะครับ แถวแถวบริเวณใกล้ๆคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับเนาะน่าจะเป็นแถวตรงข้ามโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับก็บรรยากาศก็น่านั่งแล้วครับ มีร่มนะครับ เราก็จะไปนั่งดูตรงนั้นนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือตรงบริเวณเนี้ยนะครับ ก็ตะเพียนนะครับ ตะเพียนเยอะนะครับ ตะเพียนเยอะอยู่นะครับ พี่น้องที่ชื่นชอบในการหากินนะครับ ในการวิถีชีวิตในการทำมาหากินนะครับ โดยการตกปลานะครับ หรือว่าก็ในแบบรูปแบบต่างๆนะครับ วิธีการทำมาหากินนะครับ ขอบคุณพี่น้องผมมาให้กำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ช่วยเป็นการกดไลค์นะครับ ก็เราเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถือซะว่าชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับส่วนพี่น้องที่ไม่ชอบนะครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเฮาคนที่ชอบเฮาก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับขอบคุณเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับเฮาพี่เฮาน้องกันเด้อครับพี่น้องเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับมีหยังก็ให้กำลังใจกันนะครับ เป็นโอกาสอันดีที่เฮาได้ทักทายกันนะครับ ในช่องทางของสื่อออนไลน์แบบนี้นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็สมุนไพรหมอเสงนะครับ ผมเป็นตัวแทนอยู่แล้วก็ปรึกษาได้เด้อนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับ ให้แข็งแรงนะครับ เอาอายุหลายขึ้นไปน้ำมันก็เสื่อมไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จะติดต่อมาช่องทางนี้ก็ได้ครับหรือว่าเบอร์โทร 0851196596 0851196596 ครับเดินทางพี่น้องเดี๋ยวไปถึงหมายแล้วจะให้เบิ่งบรรยากาศอีกทีหนึ่งเนาะ ครับพี่น้องครับตอนนี้ เราเดินทางมาถึงหมายแล้วครับ เอาละครับวันนี้ก็ จะมาลงกันที่ ตรงนี้แหละเอาหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบนี่แหละนะครับ ดูแล้วนี่หมายสวยครับ นี่เห็นไหมครับที่ ทำความสะอาดกันนะครับ ดูแล้วก็น่านั่งอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ วนไปตรง ที่มีร่มไม้ เย็นๆนะครับไม่ต้อง ตากแดดนะครับ เดี๋ยวขยับไปตรงนี้อีกนิดนึงครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่า น้ำไหลอยู่นะครับแต่ไหลไม่แรงหรอกนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนานา ตอนนี้มาถึงหมายแล้วครับก็ ตรงที่ตั้งใจไว้นะครับตรงนี้เป็น ร่ม หูกวางนะครับ ซึ่งไปตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ อยู่เยื้องๆเลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งหมายตรงนี้ก็ มีนานาเข้ามาทำที่ไว้นะครับ ผมก็จะ ลงตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงเบ็ดกันเลยครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ อันนี้กับเหยื่อ1นาทีนะครับโดย เสน่ห์ Fishing Man นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเสน่ห์ Fishing Man นะครับ ถ้านานาท่านใดต้องการที่อยากจะได้เหยื่อ ตกปลานะครับสูตร1นาทีของเสน่ห์ Fishing Man ก็ ติดต่อได้เลยนะครับ ทักมาที่ผมก็ได้นะครับเตรียมตัวลงเบ็ดกันเลยครับ วันนี้3คันเหมือนเดิมครับ น้ำไหลอยู่นะครับแต่ไหลไม่แรงเท่าไหร่ครับ เอาพอตีแล้วเอาเลยครับ คันแรกเนี่ย มาเลยแต้มแรก ไม่ต้องรอนานครับมาเลย พอตีลงปุ๊บกินปั๊บเลย มาแล้วนี่ครับ ปลานิลไซส์ปลาเค็มนะครับ กระชังยังไม่เอาลงมาเลย <laughs> เดี๋ยวไปเอากระชังกันครับ เริ่มต้นดีแล้วครับ ไม้แรกก็มาเลย เดี๋ยวไปเอากระชังกัน กินทั้ง3คันเลยนะ ได้ตัวเดียวครับมัวแต่หากระชังอยู่นะครับ นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ช่องศักดา channel ครับ ต้องขออภัยนะครับเสียงวันนี้รบกวนนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี่ ตัวจัมโบ้นะครับหลุด สำหรับวันนี้นะครับก็ มาในชุดหงแดงเลยนะฮะ สังเกตดูได้ว่าแฟนหงเนี่ย จะมามือเปล่านะครับไม่ค่อยมีอะไรติดมือมา <laughs> นั่นก็คือไม่ได้จำเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอา มาแล้วมาแล้ว ดูที่ว่ามุดมาเหมือนตะเพียนอ่ะจริงๆด้วย มาแล้วตะเพียนครับ นี่ สายขาว เอาแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคันนี้เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อยู่ไหม มาถึงก็กระหน่ำเลยมาอีกแล้วมาติดๆครับ สายขาวอีกแล้วครับ เป็นตะเพียนอีกแล้ว สายเดียวกันเลย น่าจะบันเทิงกันนะวันนี้ <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ พอตีไปก็กระหน่ำเลยนะครับไม่รีรอเลย เอาอีกแล้วครับกันซ้ายเอากันซ้ายก่อนเดี๋ยวตีก่อน ตีคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คันนี้ อยู่ไหม นานจัด อยู่ครับอยู่ เป็นปลานิล สายแว้น มาแล้วเอาคันซ้ายก็เอาครับอึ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 บเอากันเอากันเอากัน เอากันขึ้นมาก่อนโอ้ยอันนี้หนักเหลือเกิน อะไรเลยครับ อะไรเลยครับ ขยะเหรอ มันหนักเหลือเกินนะครับ ไอ้สอย เป็นตะเพียนครับ ทั้งตะเพียนทั้งขยะ มาพร้อมกันแบบนี้เลยครับ เป็นไง ทั้งตะเพียน ทีละตัว หน้าที่แฟนเก่าที่ลบเจ้าจากใจ โอ้ยอย่าดิ้นเลยที่มือ นี่ ปลานิลครับ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับนะนะ ฝนที่ตกห้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ปลากำลังกินดีเลย นะครับ ซึ่งเราต้องเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บบ่ทัน ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บของไม่ทัน ยังไงก็ ฝากไว้ก่อน นะครับ ซึ่งตอนนี้ ลงเม็ดปอแปะปอแปะแล้วครับนะนะ ครับนะนะวันนี้ ฝนมาแล้วครับ โหดูครับลม มาแรงมากครับ เดี๋ยวเราจะเก็บของนะครับเดี๋ยวเก็บไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวจะให้ชมผลงานก่อนนะครับวันนี้มากันหนำตั้งแต่ไม้แรกเลย นะครับนะนะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สิ่งเข้าให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้ชมผลงานครับ นี่ครับพอมาถึงก็นำใหญ่เลย นี่ครับไซส์สวยด้วยนะนะครับ ดูครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเนี่ยหมดเวลาแล้วไอโบ้ก็มีนะครับนี่ไซส์ไอโบ้ไอโบ้อยู่นี่ นี่นะครับไอโบ้ ก็ประมาณเกือบ2 โลครับ เนาะ เดี๋ยวต้องเก็บของแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้มัน ฤดูฝนอย่างว่าแหละนะครับเราก็ต้อง ทำใจนะครับในการออกหมาย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะ ใครชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เก็บของแล้วครับฝนมาแล้วเก็บของก่อนแล้วครับ โอ้ ฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะแล้วครับฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยวมีไฟแก้มือสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ